นี่ทุกคนรู้กันไหมบางกลยุทธ์ในสามก๊กเนี่ยมันสุดยอดมากเลยค่ะนี่ฮาวสวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะเคยได้ยินคำพูดที่บอกว่าอ่านสามก๊กครบ3รอบครบไม่ได้ไหมคะคนที่เคยอ่านสามก๊กมาแล้วคงจะพอรู้นะคะว่าเพราะอะไรส่วนใครที่ไม่เคยอ่านมาเลยเนี่ยวิวบอกให้ก็ได้ค่ะเพราะว่าในสามก๊กเนี่ยนะมันเต็มไปด้วยกลยุทธ์อะไรต่างๆที่แพรวๆมากๆและแต่ละกลยุทธ์นะคะมันสุดยอดมากๆค่ะถึงขนาดหลายๆกลยุทธ์นะวิวเข้าใจเลยว่าทำไมหนังจีนภายในมันถึงต้องแบบกระอักเลือดกันนะคืออ่านแล้วแบบโอ้โหโดนหลอกขนาดนี้เป็นฉันนี่กระอักเลือดตายแน่ๆนะคะแต่เชื่อเถอะพูดแบบนี้ไปหลายคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่ากลยุทธ์กลศึกมันจะไปแพรวๆได้ขนาดไหนนะคะดังนั้นวันนี้นะคะวิวก็เลยเก็บรวบรวมเอากลยุทธ์ต่างๆที่อยู่ในสามก๊กเนี่ยมาเล่าทุกคนฟังค่ะแต่ถ้าสมมติว่าจะเล่าทุกอันเนี่ยไม่จบแน่ๆนะคะวันนี้ก็เลยหยิบมาแค่5กลยุทธ์ด้วยกันค่ะที่ส่วนตัววิวอ่านแล้วรู้สึกว่าแบบ โอ้สุดยอดมากถ้าฉันโดนแบบนี้ไปฉันกระอักเลือดแน่ๆนะคะดังนั้นถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องนะคะวิวขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้วิวไม่ได้จะมาเล่าเรื่องราวหรือว่าเรื่องย่อหรืออะไรแล้วนะคะเพราะว่าเราเคยเล่าไปแล้วสั้นมากๆนะคะจบได้ใน10นาทีเลยสามารถไปดูย้อนหลังกันได้ค่ะน่าจะทำให้เข้าใจคลิปวิดีโอนี้มากขึ้นนะคะแต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกที่กลยุทธ์กันค่ะว่าตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยเขามีการวางแผนหลอกล่อกันยังไงนะคะซึ่งทั้ง5กลยุทธ์ที่วิวหยิบขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากตำราที่ชื่อว่าซานสือลิ่วจีนะคะหรือว่า36กลยุทธ์นั่นเองซึ่งเป็นตำราเก่าแก่มากๆนะคะไม่ปรากฏค่ะว่าใครเป็นผู้แต่งแต่นี่เป็นกลยุทธ์ที่ดังมากๆนะคะถึงขนาดที่เอาไปใช้ในงานเขียนเกี่ยวกับสงครามเต็มไปหมดเลยค่ะโดยเฉพาะสามก๊กนะคะก็มีคนนั้นคนนี้เอามาวิเคราะห์กันเต็มเลยค่ะว่าอุ๊ยตอนนี้การกระทำแบบนี้มันอยู่ในกลยุทธ์นี้กลยุทธ์นั้นต่างหากนะคะเอาละเกริ่นมานานแล้วดังนั้นเข้าไปที่กลยุทธ์ที่วิวชอบดีกว่าค่ะกลยุทธ์ที่1นะคะเจียสือปู้เตี้ยนแซงบอแต่ไม่บ้าค่ะกลยุทธ์นี้นะคะก็คือกลยุทธ์แกล้งโง่ค่ะทุกคนแกล้งถ้าเป็นแบบฉันไม่มีความสามารถฉันไม่มีความรู้ฉันไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะถึงขนาดที่แบบอาจจะแกล้งบ้าๆบอๆไปเลยก็ได้ค่ะซึ่งจะตรงกับสำนวนไทยคำว่าคมในฝักนั่นเองนะคะถ้าสมมติว่าเราไปดูพวกนิยายจีนสมัยใหม่เนี่ยจะเห็นว่าพระเอกเนี่ยใช้กลยุทธ์นี้กันบ่อยนะคะคือแบบแกล้งเมาหัวราน้ำไปวันๆแกล้งบ้าๆบอๆกวนๆไปวันๆแต่ว่าไม่ให้คนรู้ค่ะว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเก่งขนาดไหนนะคะส่วนคนที่ใช้กลยุทธ์นี้ในสามก๊กที่เด่นที่สุดนะคะก็คือเล่าปี่นั่นเองค่ะมันมีตอนนึงนะคะที่เล่าปี่เนี่ยยังไม่ได้พังงาดขึ้นมาเป็นอีกก๊กนึงค่ะแต่เล่าปี่เนี่ยมีความคิดในหัวแล้วว่าอยากจะล้มล้างโจโฉนะคะทีเนี้ยเพื่อให้โจโฉตายใจนะคะสิ่งที่เล่าปี่ผู้กำลังจะทำการใหญ่ทำก็คือล้อมรั้วบ้านตัวเองค่ะปลูกพงปลูกผักอยู่ในบ้านแกล้งไม่ให้คนเนี่ยฝึกอาวุธนะคะทีเนี้ยโจโฉเป็นคนที่ระแวงคนอยู่แล้วใช่ไหมคะก็ได้ยินข่าวแว่วๆมาแหละว่าอุ๊ยเล่าปี่มันจะทำการใหญ่มันจะล้มฉันหรือเปล่านะคะโจโฉก็เลยบุกมาที่บ้านเล่าปี่เลยค่ะมาเยี่ยมนะคะกะว่าจะมาเห็นด้วยตาตัวเองสิ่งที่เห็นก็คือเล่าปี่ยืนปลูกมะเฟืองใสๆอยู่แบบไม่อะก็ปลูกผักอยู่มีอะไรหรอ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ตอนโจโฉไปชวนเล่าปี่กินข้าวเนี่ยก็พยายามจะชวนคุยเรื่องอำนาจอะไรต่างๆ ประมาณว่าอย่างเชิงอะว่าแบบแกคิดจะยึดอำนาจฉันหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะคะ พอชวนคุยเรื่องอำนาจเล่าปี่ก็แบบไม่รู้เรื่องใครจะมายึดอำนาจไม่รู้เรื่องเลย พอโจโฉบอกว่าโอ้ยฉันรู้นะคนที่ฉลาดพอจะยึดอำนาจฉันได้เนี่ยก็คือแกนั่นแหละเล่าปี่ก็แกล้งนะคะทำเป็นตกใจขวัญอ่อนคือคนจีนเนี่ยคนที่จะเป็นใหญ่ขวัญอ่อนไม่ได้นึกออกปะจะต้องแบบแข็งแกร่งและนิ่งดังภูผาอารมณ์นั้นนึกออกใช่ปะพอโจโฉบอกว่าแกนี่แหละคือคนที่สามารถยึดอำนาจฉันได้เล่าปี่แกล้งตกใจค่ะตกใจแบบ <gasps> ตะเกียบหลุดมือเลยอู้ตายแล้วฉันขวัญอ่อนอย่าพูดแบบนี้รับไม่ได้รับไม่ได้นะคะ โจโฉก็เลยตายใจไปเปลาะหนึ่งแล้วค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะกินข้าวกันอยู่ฝนตกค่ะทุกคนฟ้าร้องฟ้าผ่าเล่าปี่นี่ตัวสั่นปิดหูแบบไม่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 ฉันกลัวฟ้าร้องฉันกลัวฟ้าผ่าเท่านั้นแหละค่ะโจโฉบอกว่าโอ๊ยไอเนี่ยนะจะมาล้มอำนาจฉันไม่มีทางอะแค่ฟ้าร้องมันยังกลัวเลยโจโฉก็เลยสบายใจแล้วก็สะบัดก้นกลับบ้านไปในที่สุดค่ะนี่ก็คือกลยุทธ์ที่1นะคะเป็นไงแสบไหมทุกคนถัดไปที่กลยุทธ์ที่2นะคะกลยุทธ์ที่2นะคะเจี้ยเต้าฉือเหรินยืมดาบฆ่าคนค่ะกลยุทธ์นี้นะคะก็คือการที่เราอยากกำจัดศัตรูเองเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องลงมือนะคะแต่ว่าใช้กองทัพอื่นหรือว่าคนอื่นเนี่ยฆ่าก็ได้เราจะได้เก็บเอาพละกำลังของเราเนี่ยนะเอาไว้ใช้ในอนาคตค่ะซึ่งคนที่ใช้กลยุทธ์นี้ที่โดดเด่นที่สุดในสามก๊กนะคะก็คือจิวยี่นั่นเองค่ะใครเคยดูผาแดงจะคุ้นเคยอะที่บอกว่าชาตินี้มีค่าจิวยี่เกิดมาฉลาดแล้วทำไมต้องสร้างไอจูกัดเลียงขงเบ้งขึ้นมาด้วยนะคะคนนั้นนี่แหละค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นตอนศึกผาแดงนี่แหละคือจริงๆแล้วมันมี3กลุ่มใช่ป่ะจิวยี่นี่อยู่กับซุนกวนซุนกวนไปเข้ากับเล่าปี่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าโจโฉเนี่ยนะคะอยากให้ซุนกวนมาอยู่กับตัวเองมากกว่าแล้วรุมกันถล่มเล่าปี่ค่ะก็เลยส่งคนที่ชื่อว่าเจียวก้านนะคะไปหาจิวยี่ค่ะเจียวก้านนี่เป็นเพื่อนสมัยเรียนของจิวยี่เลยประมาณว่าเพื่อน love love เผื่อเขาจะชวนกันได้ซึ่งจิวยี่เนี่ยก็รู้อยู่แล้วแหละว่ารอบนี้ฉันไม่เข้ากับโจโฉหรอกแต่ว่าเพื่อให้มันตายใจก็ปล่อยให้เจียวก้านเนี่ยเข้ามาที่บ้านนะคะแล้วก็บอกว่านี่วันนี้เราเป็นเพื่อนเก่ากันนะเราจะมากินเหล้าสังสรรค์กันแต่ห้ามพูดเรื่องงานเด็ดขาดเลยเพราะว่าเรามาเยี่ยมในฐานะเพื่อนเจียวก้านก็เอออนะคะทั้งคู่ก็กินเหล้ากันไปเฮฮาปาจิงโกะค่ะจนในที่สุดนะคะหลังจากกินจนเปรมได้ที่ก็ต้องไปเข้านอนใช่ไหมซึ่งธรรมเนียมจีนสมัยก่อนอันนี้ไม่ใช่แบบสาวงสาววายนะคะแต่ว่าธรรมเนียมจีนสมัยก่อนเนี่ยการที่จะแสดงให้เห็นว่าสนิทแล้วก็ให้เกียรติก็คือการชวนมานอนแบบเตียงเดียวกันประมาณนั้นค่ะดังนั้นจิวยี่ก็ชวนเจียวก้านนะคะบอกโอ้ยมานอนห้องฉันเลยไม่ต้องไปนอนห้องแขกหรอกก็ขึ้นไปนอนที่เตียงเดียวกันค่ะแล้วจิวยี่ก็แกล้งเมาหลับไปนะคะฝั่งเจียวก้านค่ะก็ไปค้นห้องจิวยี่นะคะเจอกับจดหมายฉบับหนึ่งที่จิวยี่เนี่ยแกล้งทำเอาไว้ค่ะเป็นจดหมายปลอมนะคะในนั้นนะคะเป็นจดหมายจากซัวมอกับเตียวอุ่นค่ะซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่มากๆของฝั่งโจโฉนะคะเขียนเอาไว้ประมาณว่าจริงๆแล้วฉันไม่ได้อยู่ฝั่งโจโฉหรอกนะฉันเนี่ยอยากเข้ากับจิวยี่ต่างหากแต่ว่าตอนนี้ฉันยังอยู่ในกองทัพของโจโฉนะเป็นไส้ศึกจากภายในเดี๋ยวได้โอกาสเมื่อไหร่เนี่ยจะตัดคอโจโฉมาให้นะจ๊ะเท่านั้นยังไม่พอค่ะจิวยี่ยังแกล้งละเมอนะคะทุกคนประมาณว่าหลับอยู่แล้วก็แบบ โจโฉเดี๋ยวฉันก็จะได้ผัวของแกมาแล้วฮ่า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 นะคะทำให้เจียวก้านเนี่ยนะคะรู้แล้วค่ะว่าจิวยี่เนี่ยไม่เข้ากับตัวเองแน่ๆแล้วก็เข้าใจผิดไปอีกนะคะว่าแม่ทัพใหญ่ของตัวเอง2คนเนี่ยมาเข้ากับจิวยี่แล้วพร้อมทรยศนะคะก็เลยรีบกลับไปเลยค่ะไปบอกโจโฉนะคะโจโฉได้ยินแบบนั้นนะคะก็ลงมือกำจัดแม่ทัพของตัวเอง2คนที่แบบคิดว่าเป็นกบฏแน่ๆทิ้งไปเลยค่ะพอกำจัดเสร็จแล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าเอ๊ะลืมเช็คอะหรือว่าจริงๆนี่มันเป็นอุบายของจิวยี่กันแน่นะแสบจริงๆเลยนะคะจิวยี่เนี่ยกลยุทธ์ที่3ค่ะชวนโชฉิงหยางจูงแพะติดมือนะคะกลยุทธ์นี้นะคะเขาบอกว่าถ้าเราเห็นแพะของฝั่งตรงข้ามเนี่ยถึงมันจะเป็นแค่แพะตัวเล็กๆดูไม่มีราคาอะไรแต่ถ้าสมมติว่ามันโดนปล่อยไว้เฉยๆแล้วมันสามารถจูงมาได้ก็จูงมาสิจะไปเสียหายอะไรนะคะแปลเป็นไทยก็คือถ้าหาประโยชน์จากฝั่งศัตรูได้เนี่ยก็หามาเถอะถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามนะคะซึ่งเหตุการณ์ที่ปรากฏกลยุทธ์นี้ในสามก๊กนะคะก็ต่อจากเหตุการณ์เมื่อกี้เลยค่ะคือจิวยี่เนี่ยกำจัดแม่ทัพฝั่งตรงข้ามได้เสร็จแล้วใช่ไหมก็คิดว่าเอ๊ะแต่ฝั่งเล่าปี่ที่มันอยู่กับเราเนี่ยถึงมันจะอยู่กับเรามันก็ไม่อยู่ตลอดไปหรอกแถมไอ้ขงเบ้งเนี่ยมันก็ฉลาดเกินไปมันจะต้องเป็นปัญหาในอนาคตแน่ๆนะคะดังนั้นก็เลยคิดว่าจะกำจัดขงเบ้งค่ะแต่จะไปสั่งฆ่าตรงๆมันก็ไม่ได้ใช่ไหมก็เลยออกอุบายค่ะบอกขงเบ้งบอกว่าในฐานะแม่ทัพฉันขอสั่งให้แกไปหาธนูให้ได้10 หมื่นหรือว่าแสนดอกนะคะภายใน10วันค่ะซึ่งต้องบอกว่าธนูสมัยก่อนมันไม่ใช่ว่าแบบกดสั่งออนไลน์มาส่งที่บ้านได้นึกออกปะมันต้องทำมันต้องไปหล่อหัวธนูต้องไปตัดไม้มาเหลาแล้วนั่งผูกเอาทีละอันนะคะดังนั้นแสนดึงสำหรับกองทัพเล็กๆแบบเล่าปี่นี่ยากมากนะคะแต่ว่าขงเบ้งค่ะหันไปบอกจิวยี่บอกว่า10วันเหรอ basic ฉันขอ3วันพอนะคะแล้วขงเบ้งก็นอนกระดิกเท้าไปวันๆค่ะไม่ทำอะไรเลยทุกคนก็เป็นห่วงขงเบ้งกันใหญ่เลยนะคะจนกระทั่งในที่สุดวันสุดท้ายค่ะขงเบ้งก็บอกว่าอ่ะทุกคนเอาฟางมานะผูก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 กับเรือนะแล้วผูกเป็นรูปคนแล้วเอาผ้าดำเนี่ยคลุมเสร็จแล้วก็ลอยเรือออกไปในน้ำเลยนะลอยไปให้ใกล้ฝั่งโจโฉที่สุดพอลอยไปใกล้ๆเมื่อไหร่นะตีฆ้องร้องป่าวไว้เต็มที่เลยว่าศัตรูมาแล้วจ้าศัตรูมาแล้วจ้าศัตรูมาแล้วจ้านะคะฝั่งโจโฉเห็นเรือศัตรูเนี่ยอยู่ดีๆลอยมาใกล้ๆก็ panic ตกใจใช่ไหมเอาธนูขึ้นมาค่ะแล้วก็ยิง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 เข้าไปเลยนะคะปักเต็มเรือเลยค่ะพอยิงมาได้เยอะพอสมควรและขงเบ้งก็สั่งกลับลำเรือนะคะบอกเอาอีกฝั่งเอาอีกฝั่งให้เขายิงด้วยก็กลับลำเรือมาค่ะฝั่งโจโฉก็แบบเฮ้ยทำไมมันยังวนอยู่ไม่ไปไหนเลยก็ยิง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 เข้าไปอีกนะคะพอยิงได้ที่ปุ๊บขงเบ้งบอกอ่ะได้เวลาแล้วกลับจะกลับพอกลับมาปุ๊บนะคะขงเบ้งก็จัดการบอกว่าอ่ะนี่ไงทุกคนได้ธนูฟรีมาละถอนออกมานับได้เลยจากครบแสนไหมนะคะซึ่งแน่นอนว่าตามนิยายมันก็จะต้องครบไงแล้วมันก็จะต้องผ่านไปแบบสบายๆนะคะแต่สำหรับวิวเนี่ยวิวแอบคิดว่าถ้าสมมติว่าฝั่งโจโฉยิงมาเป็นธนูไฟนี่คือจบเฮเลยนะคือแบบว่าไปทั้งเรือเลยนะจ๊ะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโชคดีของขงเบ้งที่อาจจะแบบดูดวงอะไรมาก่อนหน้าแล้วก็เป็นได้ค่ะถัดไปที่กลยุทธ์ที่4นะคะคงเฉิงจีเปิดประตูเมืองค่ะกลยุทธ์นี้นะคะบอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีกำลังน้อยกว่าหรือว่าดูแล้วแพ้แน่ๆอ่อนแอแน่ๆนะคะอย่าไปสู้เปิดประตูเมืองไปเลยแต่ไม่ใช่ยอมแพ้นะเพราะว่าปกติแล้วถ้าเราดูหนังจีนจะเห็นว่าจุดยุทธศาสตร์สำคัญมากๆของการรบอะไรก็ตามก็คือประตูเมืองใช่ไหมเขาต้องปิดให้แน่นหนาเข้าประตูเมืองมาได้แปลว่าเมืองแตกค่ะกลยุทธ์นี้บอกว่าเปิดไปเลยจ้าเปิดให้เต็มที่ รับรองว่าศัตรูเนี่ยมันจะงงและมันจะทำอะไรไม่ถูกนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะคล้ายๆกับสำนวนไทยก็คือใจดีสู้เสือนั่นเองค่ะ และคนที่ใช้กลยุทธ์นี้นะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากคงเบ้งค่ะทุกคน คือมันมีครั้งหนึ่งนะคะคงเบ้งเนี่ยวางกลยุทธ์พลาดค่ะ แล้วก็แพ้กระจุยเลยนะคะ แพ้ให้กับสุมาอี้ที่อยู่กับโจโฉค่ะ ทีเนี้ยคงเบ้งก็จะต้องถอยทัพและแต่ถ้าสมมติว่าถอยทัพเฉยๆเนี่ยโดนกองทัพสุมาอี้ที่ใหญ่มากๆไล่ตีแตกกระจุยแน่ๆค่ะ ดังนั้นนะคะขงเบ้งก็เลยยกทัพไปที่เมืองเมืองนึงค่ะ ชื่อว่าเมืองเสเสียนะคะ แล้วก็บอกผู้คนในเมืองทุกคนบอกว่าออกไปออกไปให้หมดรีบอพยพไปเลยนะ ให้ไปอยู่เมืองฮันตงแล้วก็เหลือชาวบ้านเอาไว้น้อยมากๆกับทหารเนี่ยน้อยมากๆนะคะ พอสุมาอี้ยกมาปุ๊บนะคะขงเบ้งบอกอ่ะประตูเมืองมีสี่ทิศเปิดมันให้หมดเลยจ้าเปิดทุกด้านเปิดต้อนรับสุมาอี้เลยเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวจะชิลไม่พอขงเบ้งก็เลยบอกว่าให้ทหารกับชาวบ้านที่เหลืออยู่ไม่กี่คนเนี่ยนะไปกวาดกวาดแถวประตูเมืองทำเป็นแบบว่าโอ้ชิลนี่วันว่างๆไม่รู้จะทำอะไรดีทำความสะอาดดีกว่า ส่วนใครที่อยู่ในเมืองนะให้เงียบๆไว้อย่าทำเสียงเอะอะเลยนะ แล้วก็ยังไปเรียกเด็กอีก2คนนะคะ ขึ้นไปบนกำแพงเมืองกับตัวเองค่ะ คนนึงถือกระบี่นะคะอีกคนนึงถือแส้ซึ่งอันนี้วิวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายความว่ายังไงอาจจะแบบว่าให้สุมาอี้งงๆคิดเยอะๆเล่นประมาณว่าพยายามจะตีความว่าขงเบ้งต้องการอะไรนะคะ ส่วนขงเบ้งนะคะก็หยิบเอาพิณชนิดนึงค่ะ ขึ้นไปนั่งบนกำแพงเมืองแล้วก็นั่งดีดพิณสบายใจเฉิบแบบตึ้งตึงตึ้งตึงไปนะคะ ประมาณว่าไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรเลยที่ฉันพ่ายแพ้ค่ะ ฝั่งสุมาอี้นะคะ บุกมาตั้งใจจะแบบฉันจะขยี้ไอ้ขงเบ้งที่มันแพ้ราบคาบสักทีมาถึงเจอฉากนี้ไปก็แบบ ฉันจะบุกเข้าไปดีไหมอะซึ่งสุมาเจียวนะคะ ลูกของสุมาอี้ก็บอกว่าพ่อทำไมไม่บุกเนี่ยประตูเมืองเขาเปิดอยู่ชิลขนาดนี้บุกเข้าไปยึดได้แน่นอนนะคะ แต่สุมาอี้เนี่ยก็หันไปบอกลูกค่ะ คือถ้าเป็นในหัววิวนะสุมาอี้คงตบหัวสุมาเจียวประมาณว่าแบบปึ๊กไอ้ลูกโง่นั่นมันใครที่ดีดพิณอยู่บนกำแพงเมืองนั่นขงเบ้งแกคิดว่าเขาจะนั่งเปิดประตูเมืองให้แกเข้าไปยึดสบายๆหรอมันจะต้องมีกลยุทธ์อะไรวางอยู่ข้างในเต็มไปหมดแน่เลย จะต้องมีกับดักมีไฟเตรียมเผาเมืองวางยาพิษอะไรสักอย่างโอ้ยไม่เอาอะไม่เสี่ยงหรอกกลับกลับกลับว่าแล้วสุมาอี้นะคะก็สั่งทั้งกองทัพกลับไปเลยค่ะขงเบ้งก็เลยรอดมาได้ง่ายๆด้วยวิธีการนี้นี่แหละค่ะและกลยุทธ์สุดท้ายที่วิวคิดว่าเจ๋งมากๆนะคะก็คือเจี้ยชื่อหวนหันยืมซากคืนชีพค่ะซึ่งกลยุทธ์นี้แปลตรงตัวเลยก็คือเอาศพหรือว่าเอาคนที่ตายแล้วเนี่ยมาแกล้งทำเป็นว่ายังไม่ตายนะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชื่อใช้หุ่นหรือว่าใช้ซากเอามาแต่งเนี่ยนะคะเพื่อหลอกล่อฝั่งตรงข้ามให้กลัวนั่นเองค่ะซึ่งคนที่ใช้อุบายนี้ได้โด่งดังที่สุดเลยนะคะก็คือขงเบ้งอีกนั่นแหละจะเห็นว่าวิวยกตัวอย่างขงเบ้งค่อนข้างเยอะนะเพราะขงเบ้งนี่เป็นคนที่ใช้กลยุทธ์แบบแสบที่สุดในเรื่องเลยค่ะสำหรับวิวนะคือขงเบ้งเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูดวงดูดาวอะไรทำนายดวงค่อนข้างแม่นใช่ไหมคะทีเนี้ยคอนเซปต์ของเรื่องสามก๊กมันคือมันจะมีดาวประจำตัวของแต่ละคนอยู่ถ้าดาวมันริบหรี่ริบหรี่แปลว่าคนนั้นอาจจะตายแล้วถ้าดาวตกลงมานี่ก็คือตายเลยนะคะทีเนี้ยขงเบ้งดูดาวค่ะก็รู้แล้วแหละว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะตายแล้วขงเบ้งก็เลยสั่งลูกน้องไว้ค่ะบอกว่าฉันเนี่ยกำลังจะตายแล้วตายเมื่อไหร่ห้ามเอิกกระเริกเด็ดขาดห้ามไว้ทุกข์ห้ามทำให้ใครรู้ว่าฉันตายนะแล้วก็ค่อยๆยกทัพกลับไปเงียบๆอย่ากระตกกระตากทีเนี้ยปรากฏว่าวันหนึ่งขงเบ้งก็ตายไปจริงๆค่ะฝั่งสุมาอี้ดูดาวเป็นเหมือนกันก็เห็นแล้วว่าอุ๊ยดาวของขงเบ้งเนี่ยมันตกลงมาแต่ก็คิดไปคิดมาว่าเอ๊ะหรือขงเบ้งมันแกล้งตายคือขงเบ้งมันไม่น่าจะตายง่ายๆแบบนี้ หรือว่าจริงๆแล้วมันให้คนเนี่ยเอาคบไฟไปจุดอยู่บนภูเขาแล้วแกล้งโยนคบไฟลงมาให้เหมือนดาวประจำตัวตัวเองตกขงเบ้งมันไม่ตายหรอกมั้งก็ยังไม่กล้าบุกนะคะจนกระทั่งกองทัพของขงเบ้งเนี่ยค่อยๆยกทัพกลับเงียบๆเงียบๆสุมาอี้ก็คิดแล้วว่าเฮ้ยมันตายจริงนะมันตายจริงเราต้องตามบุกถล่มให้ยับเลยปรากฏว่าสุมาอี้เนี่ยบุกไปถึงนะคะเจอก่อนเลยคือเจอธงติดเอาไว้บอกว่าแม่ทัพค่ะแล้วก็เจอขงเบ้งเนี่ยนั่งโบกพัดสบายใจเฉิบอยู่บนเกวียนนะคะสุมาอี้ก็แบบอ้าวไม่ได้ตายจริงหลงกลมันแล้วอุ้ยตายตายตายหนีกลับดีกว่านะคะกองทัพของสุมาอี้นะคะก็เลยแตกฮือกระจัดกระจายหนีกลับมาหมดเลยค่ะซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยก็เป็นอุบายของขงเบ้งเองนั่นแหละเพราะว่าไอ้ที่นั่งโบกพัดอยู่บนเกวียนนะคะมันไม่ใช่ขงเบ้งขงเบ้งตายไปแล้วจริงๆค่ะแต่ว่ามันเป็นหุ่นที่แต่งให้เหมือนขงเบ้งนั่นเองค่ะเป็นไงบ้างคะทุกคนแต่ละกลยุทธ์สุดยอดไหมคือนี่แค่แบบเสี้ยวเดียวนะที่วิวหยิบมาเล่าให้ทุกคนฟังเพราะวิวรู้สึกว่ามันแสบทุกอันเลยอะแต่ว่าบอกเลยนะคะว่าในสามก๊กนี่ยังมีกลยุทธ์อะไรแบบนี้อีกเต็มไปหมดเลยค่ะถ้าสมมติว่าใครเคยอ่านมาแล้วรู้สึกว่าอันไหนแสบอันไหนโดนใจคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะคะมาแบ่งปันกันว่าใครชอบกลยุทธ์ไหนค่ะแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากไปไกลกว่านั้นนะคะอยากลองจัดทัพเองวางกลยุทธ์เองบุกเองนะคะวิวก็มีสิ่งหนึ่งมาแนะนำค่ะบันทึกลับสามก๊ก Origin นะคะเกมนี้นะคะเขาบอกเลยว่าจะปฏิวัติวงการเกมมือถือการ์ด RPG แนววางแผนแบบเดิมๆค่ะโดยเกมนี้นะคะเขาจะดัดแปลงเนื้อหาจากนิยายเรื่องสามก๊กแล้วก็เป็นภาคต่อของเกมบันทึกลับสามก๊กนั่นเองค่ะซึ่งตัว gameplay เนี่ยนะคะเขาก็จะให้เราสุ่มกาชาผู้กล้าจากสามก๊กขึ้นมาค่ะมีเป็นร้อยตัวละครเลยนะทุกคนจากนั้นนะคะก็เอามาจัดทัพของตัวเองค่ะใส่ได้16ตัวด้วยกันนะโดยมันก็จะแบ่งรายละเอียดเป็นแบบต่างๆค่ะเช่นขุนพลเนี่ยจะแบ่งเป็น6ประเภทนะแล้วก็มีการผนวกตัวละครมากถึง32รูปแบบด้วยกันค่ะเนี่ยมันมีตัวละครเยอะขนาดนี้ค่ะแปลว่าคนที่วางแผนกลยุทธ์แบบเราเนี่ยนะก็สามารถเอามาจับได้แบบจับคู่คนนั้นคู่คนนี้วางแผนแบบนั้นคนนั้นอยู่ตำแหน่งนี้แบบแทบจะไม่สิ้นสุดเลยทีเดียวค่ะแล้วพอเราจัดทัพเสร็จนะคะเราจะ PVE แข่งกับเครื่องหรือเราจะ PVP แข่งกับคนด้วยกันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะคะช่วงนี้ที่วิวออกคลิปเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆค่ะเพราะว่ามันมีการจัดมหาสงครามใต้หล้านะคะแข่งแบบ GVG ไปเลยก็คือเอาผู้กล้าจาก4อาณาจักรนะคะมาชิงกันเพื่อแบบใครจะได้เป็นใหญ่ในใต้หล้ากันแน่ซึ่งอันนี้มันยิ่งใหญ่ถึงขนาดที่ว่าแบบว่าสู้กันข้ามเซิร์ฟเวอร์ไปเลยค่ะแล้วก็จะมีของรางวัลออกมาเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะคะถ้าสมมติว่าใครฟังแล้วอยากวางกลยุทธ์สู้ศึกพิชิตแดนสามก๊กไปกับวิวนะคะก็สามารถไปดาวน์โหลดเกมบันทึกลับสามก๊ก Origin ได้อย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะคะวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปกลยุทธ์สนุกๆที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะหยุดนะทุกคนห้ามแซวลุคนี้เด็ดขาดคือมันเป็นลุคที่อยากแต่งอะเข้าใจปะอารมณ์ว่าแบบว่าซื้อชุดนี้มานานมากแล้วซื้อทุกอย่างมานานมากแล้วอยากแต่งมากแต่ไม่รู้จะไปแต่งตอนไหนดีพอรู้สึกว่าตัวเองจะเล่าเรื่องสามก๊กเฮ้ยจะมาแต่งเป็นขุนส่งขุนศึกมันก็ไม่ใช่แม้ชะนีอย่างข้าพเจ้าก็อยากแต่งสวยๆไงก็เลยแต่งมาสไตล์นี้นะคะเอาเป็นว่าชอบไม่ชอบก็ขอให้ชอบแล้วกันนะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ